บังไฟ
ใช่ฉันเหรอ
ใช่สิ
สวัสดีค่ะ
ฉันเอง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ CH7HD_ Drama Society ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ เราสองคนนะครับ น้องพิงพลอยประภาวดีกับหนู
พิงพลอยประภาวดี
euroyotsawat นะครับ
ยศวัฒน์ค่ะ
Hello Hello
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ยังไงยังไง
ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ได้ยินกด1ไม่ได้ยินกด2นะครับ ถ้ากด2ขึ้นมาแสดงว่าโกหกนะครับ
มาแล้วมาแล้วแต่เขากด5ใช่ปะ
กด5คืออะไรอ่ะ
5 5 5
555แล้วมีน้ำตาซ่อนอยู่ มีงานอะไรกันคะ
เออวันนี้เรามาถ่ายอะไรสิ
มาไลฟ์ครับ
เรา
นี่ผมถือโอกาสแบบเราแต่งตัวกันมา
ใช่ เราวันนี้เรามาอัดได้มาไลฟ์โอเค
เรามาไลฟ์ ครับ
ชุดคู่ชุดคู่
ชุดคู่เราถือโอกาสชุดคู่มาไลฟ์ถ่ายทอดสดทาง CH7 เลยนะ
จุดกู้ ถูกต้อง
ใช่ เพราะว่า
เราเต็มที่
เราเต็มที่กับสังกัดของเราอยู่แล้วเพราะพูดตรงๆว่าก็รักสังกัดนะครับ
เราเต็มที่ทุกอย่างหน้าผมเรามาเต็ม
ก็ ฮะ ใช่ เพื่อ
ถูกต้อง
Instagram อันนี้เลยนะฮะ
CH7 Drama Society
<laughs> ขายของกันเข้าไปนะครับ นะฮะ พาคุณตามคุณความรักมาค่ะโหวตแคสให้ทุกสัปดาห์เลย
ให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะโอ้ ขอบคุณค่ะ
อันดับหนึ่งอยู่ป่ะตอนเนี้ยอันดับหนึ่ง
โนหนึ่งครับโนหนึ่งโนหนึ่งนะ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอยู่
มาสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วคะ3
สัปดาห์ที่3แล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลย
save ไลท์ด้วยนะคะแอดอันนี้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่อันนี้คือบอกพ่อผมปะ
ใครอ่ะ
พอชื่อแอด
พ่อผมชื่อแอด
เอาโธ่
เอา
เราคือนึกกันหมดเลยนะ
ฮะ
หนูไม่ต้องกี่สปอย
แล้วผมต้องโทรบอกพ่อผมให้ save live ไหม
อ่า
ได้เหรอ
<laughs> คนละแอดกันนะฮ
ได้
เตรียมสงกรานต์ปะคะ
ะ ทีมสงกรานต์
เออธีมสงกรานต์ใช่แล้ว ไม่ใช่จริงๆเป็นธีมวันแม่
ดีมันแม่
ใช่
ล่วงหน้า อันนี้ตีมันแม่อันนี้สีส้มอันนี้สีฟ้ามันแม่
สีฟ้าเออได้อยู่
สีส้มนี่คือวันอะไรครับ ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวมันจะดูไม่ดีนะครับ
เพราะเนี่ย
มันจะไปทางจีบอล
วันพฤหัส
นี่
เอา
บริหารไ
เรามาธีม
วัน
ง
สงกรานต์ถูกแล้ว
ทีมสงกรานต์ถูกแล้ว
แต่เราจะมา
ใช่
ครับวัน
ทำอะไร
ค่ะ
พฤหัสสีแสด
ไม่บอกหรอก
ถูกต้องสีแสดได้
นะครับ
ได้
น่ารักอ่ะขอบคุณค่ะยูยูหูยสดใส
ยู
ยูโรยูโร
มาก ทั้งสอง
ครับ
ยูโร
สดใสจริง ก็ดูเสื้อดีสีส้มขนาดนี้ นี่ก็สีฟ้าข้างหลังสีชมพู เลิศ
ฮะ เดี๋ยวนะครับผมจัดองค์ประกอบนิดนึง
เอออ่ะยังไง เออ
อ่า
โอเค
เออเออ
เออ
วันพฤหัสใช่ครับ Love you ละคร
ไม่งงเลยอ่ะ
น้องพิงค์พลอยสวยมากค่ะ
ค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ได้ป่ะ
feel แฟนเลยอะ ก็เข้ามา600กว่าคนแล้วนะครับ ก็ พูดถึงเรื่อง fan meet กันหน่อยแล้วกันเนาะ
อ่ะได้ ค่ะ
fan meet วันที่2นี้นะครับ ก็เป็น fan meet ของสามีชั่วคืนนะครับก็เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ละครจบไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะมาพบเจอกับแฟนๆที่
ใช่
ซื้อบัตรกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้บัตรก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่แต่ว่าก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังสามารถซื้อได้นะก็คือซูมนั่นเองค่ะทุกคนนะสามารถแบบเข้ามาเจอพวกเราทุกคนได้
ครับซูม ผ่านออนไลน์ครับผม
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มันไม่ได้มีแค่เราสองคนคนเดียวก็มีพี่บอมพี่แพรวแล้วก็
ครับ นะฮะ แทนตะวันทัดเดโอ
น้องแทนเนาะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่
ลูกสาวลูกชายคุณอะ
เยอะแยะใช่แต่เขาก็ทักมาอยู่พี่พลอยเดี๋ยวเจอกัน
ลูกชายคุณ อ่า
ใครที่คิดถึงนะคะก็มาดูกันเยอะๆนะคะใช
ครับผม่ เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยแล้วนี่
<laughs>
เราก็มีไอ้นี่ด้วยนะ
มีอะไรอ่ะ
MV
MV ชื่อเพลงว่าอะไร
หยุดเวลาไว้ตรงนั้นได้บอก
ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
น่าชอบเล่นมุกตลอดเลยเนี่ย
เห็นไหม จริงก็เดี๋ยวรู้ว่ายูโรต้องแก้ไง
เดี๋ยว โอ้อยู่เวลาไว้ตรงนี้ได้บอของคุณต่ายอรไทยนะครับก็เป็น
ได้บอก ใช่ค่ะ
MV ที่เราได้ไปถ่ายด้วยกันแล้ว
ได้
น่าจะได้ชมกันในเดือนเมษายนนี้นะครับผม
ใช่วันที่ 20ป่ะ
22 ครับ
22โอเคเห็นไหม
ชอบพูดผิดหลายอย่างแล้วนะเนี่ย
<laughs> ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงพอได้ถือว่าพอได้นะครับ
ได้
รักยูพิงน้องพิงพลอยสวยจังเลยค่ะอันนี้แอดมินพิมพ์ป่ะเนี่ย
ขอบคุณมาก ไม่จริงฉัน
แอดมินยืนพิมพ์อยู่ตรงเนี้ย
พิมพ์อยู่ เอาอีกแอคหนึ่งจุดจุดจุดชมตัวเองไม่ใช่
ชมตัวเองดีแล้วนะครับ ดูผ่านซูมค่ะโอเคครับแล้วพบกันนะครับคุณ
นะ เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ
กัญญารัตน์คิมแสง น่ารักมากๆรอชมค่ะ ทานข้าวกันยังคะยูพิง ผมทานแล้วครับพิงพลอยทานหรือยัง
เที่ยงยังค่ะ
ยังนะครับ
ใช่
ก็ส่งเข้ามาได้นะครับ
<laughs>
ผม support นะครับ
ยังมือจออ่อนอ่ะ
ส่งเข้ามาได้ที่ช่อง 7 HD นะครับ
ได้ รอดูผ่านซูมค่ะ
สองคนนี้เป็นอะไรกันครับ อุ๊ยถามตรงไปปะ
<laughs>
ก็เป็นเพื่อนกันครับ
ครับ
มีพิรุธนะคะ
หล่อสวย น่ารักมาก
รักคู่นี้ย้ายถึงวันแล้วอุ้ยเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเราก็เฝ้าที่จะรอเจอทุกคนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ครับ
แล้ว
วันนี้ก็ซ้อมเต้นกันค่อนข้างหนักอยู่นะครับ
ใช่แบบเฮ้ย โอ้โห
เอ๊ะมันออกไปทางหมอลำแล้วเนี่ยโอ้ไม่ต้องเรียนก็ได้มั้งถ้าจะอย่างนี้
ร อดู นั่นสบายเลย
เออ
ฟรีสไตล์ก็รอเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
นะครับ
<laughs> นะคะก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอทุกคนเราก็ได้เจอนักแสดงที่แบบว่า ได้มาร่วมงานกันอีกรอบหนึ่งด้วยก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอเหมือนกันค่ะ
ฮะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เพื่อนเหรอ พรุ่งนี
พรุ่งนี้ไปไหน
้ มีงาน
อ๋อใช่
walk
walk
เฮ้ย
อย่า
ทำไมออกเสียงได้ดีเลย
walk
walk
อย่า
ต้องทำผมด้วย
ใช่มันแบบว่าพูดธรรมดาไม่ได้
ครับก็พรุ่งนี้เรามี
ใช่
ได้ไปร่วมชม
ใช่ค่ะของโวพรุ่งนี้
ของโวครับผมก็สำหรับใครที่อยากเจอพวกเราก็เราเจอหลังงานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
ครับ เราจะว่าดูผ่าน
ติดตามในไลฟ์สดของโวได้ค่ะ
ใช่ในไลฟ์สดของ Walk ได้นะครับ ก็พิงพลอยสัวยูโร อะไรเหมาะสมกันดี feel แฟนหรือเปล่า feel แฟนก็มา
เราไปอยู่ใส่ต่างหูนี่ไง
อันนี้ใช่ไหมต่างหูของกระสะเนี่ยมันติดในกระเป๋าพอดีมัน
<laughs> ที่หาไม่เจอตอนไหน
ใช่ใช่ ใช่
อยู่ที่นี่นี่เอง
ก็เลยเอามาใส่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่ในกระเป๋าผมเอง
เลิศมากก็มาเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีงานคู่ด้วยกันนะคะเราตื่นเต้นมากเลยเป็นงานแรกด้วยที่เราได้ออกคู่กัน
ครับผม ใช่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 
แบบว่าไปดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รอติดตามนะ
ปูสวัสดีคุณปูเป้เกษรินด้วยนะคร
เฮ้ย สวัสดีครับผมั
บ
ขอบคุณมากเลยลูก นั่งอยู่ตรงนี้
ปูเป้เกษรินนะฮะ
ให้กำลังใจพี่สาว
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอะเอะเอะ
เอ๊ะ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 ไม่ได้
เธอจะเล่นอะไรอ่ะ
จะร้องเพลงไม่ได้ไง
ร้องได้
ใช่ไหมรู้ป่ะว่าเราจะร้องเพลงอะไรเอ๊ะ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 
ดู
To anyone นะ
ดีมาก
ผมสุดยอดปะ
สุดยอด
ผมติดตาม
เลิศ number one
โอเค
เลิศ ค่ะ
ว้ายล่วง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ พูดทุกอย่างปกติ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เลิศมาก
เจอ To Anyone เข้าไปกล้องร่วงเลยนะครับเซอร์ไพรส์อะดิไม่คิดว่าผมจะลองได้ใช่ไหม
เลิศ ถูกต้องเลิศเราก็แบบเอ๊ะร้องได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบลิขสิทธิ์อ่ะจะได้มาตอบได้ โอเค
ก็ แต่ถ้าร้องก็คือเราไม่โดนลิขสิทธิ์เพราะว่าเป็น IG ช่องไง
อ๋อโอเค
ใครโดนอ่ะ
ฮะ
ร้องเพลง
เราไม่โดนแล้วใครโดนอ่ะ
อันนี้ request ใครอ่ะเริ่มเลย
อืม
ไปลูก เดี๋ยวเราจะเชิญอีกหนึ่งคนนะคะขึ้นมา
ทำไรอะ
คุยกับเรา
รู้ใจด้วยน่ารักอะ
น่ารักไปหมด
กล้ องเป็นลมเลย
กล้องเป็นลมเลย กล้องเป็นลม
เพลงกระตักกระเติ่งต้องมาแล้วมาสิมา
เออเออ อืมอืมเออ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 
เดี๋ยวล่วงอีกนะ
เดี๋ยวล่วงอีก โอ้อันนี้ก็บิดจังเลยเก้าอี้นะครับ
เออ มันเหมือนจะหมุนไปทางนู้นตลอดเลยนะก็คุณนั่งเอียงอะมันก็เอียงไปทางนู้นนะดิ
โอเค
อย่ายิ้มเยอะใจละลาย
มือชงอันดับหนึ่ง เข้ามาได้ไหมฮะ ฮัลโหลอย่างเงียบสิครับ พรุ่งนี้เดินแบบด้วยไหมคะ
ไม่ได้เดินค่ะแต่ว่าเราไปร่วมเขาเรียกว่าไงไปร่วมงานแล้วก็ไปดู เขาเรียกว่าไงไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะ
ดูแฟชั่นโชว์
กด accept ไปแล้ว
ทุกคนกำลังดูอยู่ไหมว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่นะครับUnable
แบบ
ครับ
I lovable
unable to join
yeah
อย่า
BC BC
ว่าเป็นอย่างฟิลแฟนเดี๋ยวยูจะตกเก้าอี้มันจะฮาไปนะครับทุกคน
คลืมเลย
โลกเอียงผมเอียงอีกแล้วเหรอก็คือทุกคนคือเฟรมมันเป็นแนวตั้งอ่ะมันค่อนข้างแคบไงมันก็ต้องเอียง
อืม เออ เออ
นี่
ไม่เราเพราะเราเอียงแล้วมันก็เลยเก้าอี้มันก็เลยเทไปทางนู้นใช่ อ้าวยังไงรับให้หมด
นี่ไงได้แล้วรอบเนี้ย
เออปูเป้ด้วย
แล้วขอเชิญพบกับ
มืดไหมอ่ะ
นางเอก คนสวย
มันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
หวานเต็มจอ แจ็ค
เออเลิศ
ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด ขอโทษครับ ยังไงฮะโอเค คือตาฮักแท้รักยูพิงครับผม อ่ะ พี่พลอยฝากผลงานละครหน่อยว่าตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ ตอนนี้ก็มีถ่ายปางเสน่หานะคะใกล้จะปิดแล้วก็จะได้รับชมแล้วแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเคหะนางคอยค่ะ
เคหะนางคอย
ของยูโรนะคะ
ของยูโรนะครับตอนนี้มีหนึ่งเรื่องครับ
อืม
เข็มซ่อนปลายนะครับ
ครับผม
ครับก็
ถ่ายไปถึงไหนแล้ว
ถ่ายได้สักประมาณครึ่งเกินครึ่งเรื่องมาหน่อยนะครับใช่
โอ้
ก็รอชมกันนะครับเข็มซ่อนปลายกับเคหะนางคอยแล้วก็ปางเสน่หา
เดี๋ยวนะ
โอเค
ได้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 
พิงพลอยใส่สั้นห่วง ครับ
อ่ะดึง
เฮ้ยจะมาดึงตรงนี้เลยเหรอ
นี่ไง
โอเคไม่สั้นแล้วนะครับ
เรียบร้อย
โลกดูเอียงๆไปอยู่ทางนู้นเป็นยังไงบ้างฮะ ชมพูเต็มไปหมดเลยข้างหลังก็ชมพ
ข้างในชมพู
ู
นี่
ดูแลกันนะตลอดไป
เอามา ไม่ต้องนี่ต้องเดินมา
ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็มาเลยแล้วกันนะครับ
นี่ค่ะพบกับปูเป้นะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอะ
ในเมื่อเราส่งเขาขอเขาร่วมไม่ได้
<laughs> เราก็มาซะเลย
เรามาเองเลย
<laughs> ปูเป้เกษริน
สวัสดีค่ะทุก
จะได้วันนี้นี่
นะครับ
คน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินอันนี้
อืม
อ่ะเข้ามาแล้วฝากผลงานไปเลย
โอเคค่ะ ก็ยังไงฝากดูทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เจ้าหญิงพิกุลทองนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ทางช่องไหนครับ
งอนงอนเจ็ด
ทางช่อง 7 HD กด35
อ๋อ
ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
<laughs> ครับผม
เออ
แล้วก็
แล้วถ่ายทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังถ่ายทำบ่วงวิมาลาค่ะแล้วก็เพลิงไพรค่ะ
อืม อ่
ยังไงฝากติดตา
อืม
า
มด้วยนะคะ
ครับวันนี้มาทำไมวันนี้สวยจังเลยอ่ะ
วันนี้มาให้กำลังใจพี่สาว
โอ้ย เขามีอะไรทำติงอะไรทำไมขนาดนั้นอ่ะ
รักกันไงพี่น้องกัน
เออ
เราก็ต้องมาดูคอยดูคอยดูคอยแบบว่าต้องคอยมาจับผิดคุณนั่นแหละ
นี่กันก็ยังนะ จำผิดว่าเขาจะโป๊ะเหรอ
จะผีผมทำไม
ใช่เมื่อกี้ยังนั่งจ้องอยู่เลยว่าอย่าขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้กว่านี้นะอะไรเงี้ย
เออมันอยู่เป็น
แต่เราก็ยอมไงเราเอ็นดูความน่ารักเขาเราก็เลยยอมนะวันนี้ยอมให้
โอเค
น้องหนูน้องหนู
โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วนะบ๊ายบายมาทักทายทุกคนเท่านี้คะ
พระเอกของปูเป้ไม่มาเหรอพระเอกของปูเป้ไม่มา
คนไหนคะ
โอ้มีพระเอกเยอะไง
หลายคน
เอาคนไหนอะคะ
ก็น้องพูดก็ถูกอยู่เออ
ก็ถูกแล้วคนไหนล่ะ
คนไหนดีคะ
เอาคนไหนดีคะ
แม่พี่กุลน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวรอดู
อืม
TikTok ของปูเป้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเต้นกับพี่พิงพลอยคือรอสองคนนี้เขาแบบว่าจูจีกันก่อน เพราะฉะนั้นก็
อ๋อก็คือ
เดี๋ยวขอออกดีกว่านะคะ ไม่อยากเป็นกขคคบ๊ายบาย
<laughs> น่ารักมากๆบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเคก็ฝากผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็มาคุยกันพอหอม
ปากหอมคอ
ครับผม
หอมยัง
ฮะ
อ่า
อ๋อโทษ
นี่เป็นตัวชงเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
เออเลิศ โอเค
โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับอ่ะดันให้ถึง1,000แล้วปิดเลย โอเค1,000แล้วครับ
ถึงแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
1,000 คนครับ
ขอบคุณมากครับผม
1,000คนแชร์ไปแชร์ไปพอแชร์เสร็จผมจะปิดเลยครับ
1,000แล้วครับ
<laughs> โอเคก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาสนุกก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้าพรุ่งนี้ใครมีโอกาสบ้างๆก็ไปเจอกันได้ที่ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เหลือบตา
โอเค
<laughs> ต้องอ่านโพยนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ